ใช้ใช้พลังคิด ใช้ใช้พลังคิด
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับต้นคิด
อาจารย์ครับ เราจะมีวิธีป้องกันน้ำผุดจากท่อได้อย่างไรครับ
ง่ายมากเลยต้นคิด เรามีด้วยกัน สาม วิธี วิธีที่ หนึ่ง ติดวาล์วป้องกันการไหลกลับของน้ำ วิธีที่ สอง เราสามารถนำวัตถุมาอุดที่ปากท่อระบายน้ำในบ้านโดยตรงได้เลย ท่อระบายน้ำของบ้านหลังนี้ใช้ท่อระบายน้ำที่มีรัศมี หนึ่งเซนติเมตร พื้นที่หน้าตัด สามจุดสอง ตารางเซนติเมตร ในขณะที่ระดับน้ำภายนอกสูง หนึ่ง เมตร เราจะต้องใช้น้ำหนักที่นำมาอุดฝาปลายท่อระบายน้ำนี้ประมาณ สามร้อยยี่สิบ กรัมขึ้นไป วิธีที่ สาม ง่ายมาก เราสามารถนำสายยางไปต่อเข้ากับท่อระบายน้ำภายในบ้านได้เลยครับ
เพื่อนๆชอบวิธีไหนมากที่สุดครับ เพราะเหตุใดส่งคำตอบกันเข้ามา ต้นคิดมีของรางวัลมอบให้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี